มาครับผมหลังจาก part ที่แล้วนะเราทิ้งกันไว้ที่ Naruto นะครับก็ได้จะแสดงพลังให้เห็นว่า เขาสามารถ ชนะแล้วก็ผ่านหยุดจะไปหยุดสงครามได้จริงๆนะครับ ด้วยการสู้กับไรคังเงะ ที่แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าจะเป็นเช่นไร ไปชมกันดีกว่า เนาะ ชอบร่างนี้มากเลยอะ โดยส่วนตัวแล้ว โกงม่วงๆ โกงแบบ โกงแบบพ่อตายอ่ะเฮ้ยแต่ enemy นี่ ทางฝั่งอะไรข้างนี้นะครับ พลังโจมตีบวกยี่สิบ ไม่ได้ง่ายเลยเนี่ย
戦闘開始。
โอ้ยมาเต็ม
互いに全力でいくぞ。分かってる。
อืมครับผมมาทำไมให้อายบ้านนานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมาครับผม โอ้โหยังไงครับผม วู้ฮู้มาแล้ววู้ว้าวู้ ว้าไอ้ยะ น่าน่าน่าไม่ทันแดกไม่ได้ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยเฮียไอ้ฮา ไอ้เฮีย มึงรีบเหรอมึงรีบเหรอ แม่แม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มานี่ครับผม ไอ้สัตว์นี่กูต่อยแม่ง อืม มาครับผมวู้ฮู้ว้าวู้ว้าวู้วู้ ตายซะสัตว์ อีกรอบอืมเข้ามาใกล้ๆก็โดน แต่รู้สึกมันถึกนะครับถึกมากด้วยนะครับ เชียร์แล้วไง มือ อย่ามายุ่งกับฉันครับผม ต่อยแม่งเชียร์ไม่ต่อยก่อน กันไว้ก่อนนะถูกต้องนะครับ แดกยาก่อนแดกยา เป็นเรื่องที่ดีเนี่ย ไหลครั้งนี้ let's go วู้ วู้วู้วู้ let's go โอ้โหไอ้สุด เต็มเต็มมึง ทำไม่ตายจังวะจังวะจังวะ จังวะ แหมกูทันกูกันทัน กูกันทันครับผมครับผมครับผม ไอ้สัตว์นี่แน่ เชียนี่
まだ終わりじゃねえ。
มันยังไม่จบกันหรอ ทำซะเหนื่อย เหนื่อยมากเลย แม่ ยังไม่พอใจใช่ไหม
マックス状態でいく。この一撃で蹴りだ。
มากับพลังที่แท้จริงที่ตายหาแล้ว
俺ってばいろいろ託されてるもんがあっから。
เอาอีกเหรอ เขาจะ
失敗はしねえ。
ฉันจะไม่มีวันพลาด โอ้ยยังเถื่อน
雷影のおっちゃんの言う通り、失敗したら救世主じゃなくなっちまう。
อย่างที่คุณพูดนั่นแหละ
だから失敗はしねえ。
ไม่มีวันพลาดหรอกนะ ฉันไม่มีวันผิดพลาดเด็ดขาด
父ちゃんがそうしたように、
พ่อฉันด้วย
救世主の父ちゃんから学んだように。
わしなりに試してみたくてな。全力でやらせてもらった。
ฉันจะทดสอบคุณเท่านั้น คุณมีพลังที่ใหญ่ยิ่งใหญ่มาก
このわしの最速パンチをかわしたのは波風港に続き
ถ้าคุณหลบ
お前で二人目だ。
top speed top speed เมื่อกี้ที่ฉันพุ่งมาไม่ได้อะ
どうやら救世主は生きているようだ。お前の中で。
minato ยังอยู่ในตัวคุณ งั้นก็คนที่หลบหมัดนั้นได้มีแต่
行ってこい。
minato นะ
おう。
ไปเลย เข้าใจแล้ว ไปมั่งดีกว่า
雷影。
<laughs> ไลค์ข้างไง
戻るぞ。
กลับกันเถอะ
英雄か。
ฮีโร่อะ
うん？
なぜあいつが木の葉において英雄と呼ばれるのか。その理由が少しだけ分かった。
ฮีโร่ออฟโคโนฮะ ซึ่งเด็กมันน่ารักว่ะ เยิบที
そうか。
จิบหายอ่ะอืม
多くの者が散った。多くの灯火が消えた。
ผู้คนล้มตายลงมากมาย แสงไฟเริ่มดับมืดลง
痛みは世に広がる。
อืม
黒き意志が天を染める。
สงครามมันไม่ให้อะไรดีหรอกนอกจากการสูญเสีย
今だけはただそこに眠り、
ตอนนี้ก็ได้เวลานอนหลับแล้ว
忍びたちよ休息せよ。
ได้เวลาพักผ่อนแล้วล่ะ ninja
日はまた昇る。
พระอาทิตย์ได้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
闇を照らすため。
บังความมืดทิ้งไป
次に火を見るとき、
และพระอาทิตย์ดวงต่อไปล่ะ กูเห็นไหม
かの者
มึงเห็นไหม
は駆けつけるだろう。
อือฮึ
太陽の少年は
ผู้ชายที่มา เด็กชายที่มากับพระอาทิตย์
地を走った。
วิ่งอยู่บนพื้นดิน อาจารย์ chapter แปด To Sun นะครับ จบไปเรียบเรียบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าจะบอกว่า part นี้มันสั้นเป็นไงไหมอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเริ่มเริ่มเนื้อเรื่องสักหน่อยดีกว่า Of the Sun นะครับ ได้ title มาแล้ว save นี่ครับ โอเค โอเคฮะสำหรับ chapter ที่แปดนะครับก็ part ที่เท่าไหร่อ่ะสิบเก้ามั้งนะครับ สิบเก้าใน chapter ที่แปด ขอจบลงแค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อ จะได้เป็น chapter chapter ไปนะฮะไม่ข้ามขั้นนะครับอะไรมากมายนะฮะ เดี๋ยวเรามากับ
帰ったぞ。
chapter ที่เก้านะครับกับ chapter ที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ กับนี่เลยนะครับ แล้วเจอกัน ว่านารูโตะ เมื่อนารูโตะและบีเข้าสู่สงครามแล้วเนี่ย จะเจออะไรนะฮะจะสู้กับมาดาระ ยังไง แล้วเจอกันกับ part หน้ามันแน่นอนครับกับนารูโตะ ninja ชิปเดนเออ bye.